ตามรายงานล่าสุด shiba inu มากกว่า แปดร้อยสามสิบสี่ ล้าน shiba ได้ถูก burn ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา อัตราการ burn เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Shibarium ยังคงกดดันราคาของ shiba inu ไม่หยุดจากข่าว FUD และการโหมกระหน่ำของชุมชน เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปปลาวและสำหรับเพื่อนๆที่เทรดอยู่กับ CoinEx สามารถเข้าร่วมกิจกรรมตอบคำถามเพื่อลุ้นรับของรางวัล เจ็ดพันห้าร้อย ซี อี ที เพียงท่านแสดงความคิดเห็นภายใต้แนวคิดที่ว่าเที่ยวสุดฟินโดยมองว่าเกาะเสม็ดเป็นสถานที่พักที่หลายๆคนอยากไปร่วมแบ่งปันประสบการณ์ความประทับใจที่มีต่อเกาะเสม็ดและเพื่อนๆคิดว่าสามารถใช้ CoinEx ได้อย่างไรบนเกาะเสม็ดเพื่อให้ฟินที่สุดด่วนเฉพาะวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบแปด มีนาคมนี้เท่านั้นตามรายงานล่าสุดบัญชี Twitter อย่างเป็นทางการของ Shiba Burn ได้รายงานว่าในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีการเผาไหม้โทเค็น shiba inu ไปแล้วกว่า แปดร้อยสามสิบสี่ล้านแปดแสนสี่พันสี่ร้อยหกสิบสี่ shiba ในขณะเดียวกันข้อมูลจากเว็บไซต์ Shiba Burn ได้ให้ข้อมูลว่าในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีการเผาไหม้เหรียญ shiba inu ไปแล้วกว่า สามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันเจ็ดสิบห้า shiba ในการทำธุรกรรม ห้า รายการ นอกจากนี้อัตราการ burn ของ shiba inu ได้เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ตามข้อมูลที่ระบุในเอกสารของ Shibarium ค่าธรรมเนียมพื้นฐานของ Shibarium จะถูกแบ่งออก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากการถูกทำลายและอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเก็บไว้บำรุงรักษาเครือข่าย สาวก shiba inu ได้ทวีตภาพหน้าจอแสดงข้อความของนายซาโตชิคุซามะหัวหน้าโปรเจกต์ shiba ที่เขากล่าวว่าการเผา shiba เป็นสิ่งที่สำคัญที่ต้องพยายามร่วมกันโดยผู้ใช้งานสามารถเริ่ม burn เหรียญจาก Shibarium ได้เมื่อมีเหรียญโบมูลค่ากว่า สองหมื่นห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ ทันทีที่ริเริ่มกระบวนการเหรียญโบจะถูกส่งไปยัง แอล หนึ่ง ของ Ethereum และถูกเปลี่ยนเป็นเหรียญ shiba ก่อนที่จะถูกนำไป burn ผู้ใช้งานสามารถทำการ burn เหรียญด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ของ Shibarium และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของโทเค็น shiba inu ที่มีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานเทรด CoinEx ตอนนี้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ห้าสามห้าห้า มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบไป หนึ่งจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ในฝั่งทิศทางราคาของเหรียญโบซึ่งเป็นกระดูกของ shiba inu ตอนนี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสองหนึ่งสี่ ยู เอส ดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบไป หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ